วันนี้เราจะมาส่อง TikTok จีนกันค่ะ
ไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นผัวนี่เลยอ่ะ
เอ้ย Challenge กู challenge กู
One, two, three, four.
是谁的眼神锁定我？这把咬一口这苹果，这是总理的爱生。
LittleBeam Channel.
大家好，
วันอิงหลายเต้า
วอนอิงหลายเต้า
Little Beam Channel
Little Beam Channel
我叫บีม
我叫บีม
我是泰国
我是泰国
最丑
最最丑
的女人
的女人
你怕不怕？
你怕不怕？
我放屁
我放屁
给你听。
给你听เอาละค่ะทุกคนเห็นวันนี้พี่มาพูดภาษาจีนไม่ใช่อะไร เพราะวันนี้เราจะมาส่อง TikTok จีนกันค่ะ
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
แล้วเมื่อกี้ที่เบสให้บิมพูดไปว่าอะไร
ก็แนะนำตัวทั่วไปแบบว่า
อ๋อก็เหมือนแบบฉันชื่อ Little Beam Channel อะไรอย่างงี้ก็ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ก็แบบว่า ต้อนรับนา
วันนี้นะคะเราก็จะมาส่องสาวจีนกันค่ะทุกคน เนี่ย
จากรอบที่แล้วเราส่องผู้ชายไปแล้วเนาะรอบนี้เราก็ส่องผู้หญิงบ้าง
ใช่ แต่เวลาบิมส่องผู้ชายบิมก็จะแบบเฉยๆอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมบิมไม่ค่อยมี react เอาเหรอไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น คนตัดช่วย rerun ภาพหน่อยค่ะ
เหงือกสั่นเลยอะ แล้วคือแบบจิตสำนึกบีมก็คือสักวันน่ะฉันจะอยากสวยเหมือนผู้หญิงจีนไงวันนี้บีมก็เลยมาให้เบสอะ
คลิปเลย
match ชุดให้บีมด้วยเพราะบีมอะอยากถ่าย TikTok เหมือนคนจีน
ได้ คือจะบอกก่อนว่าคนจีนอะเราดูสวยๆอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาอะสวยอยู่แล้วอย่างเดียวนะแต่เพราะว่าเขารู้จักแต่งตัวหนึ่งเขารู้จักแต่งหน้าเขารู้จักทำผมมันเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมเข้าด้วยกันซึ่งในแต่ละคลิปที่เขาทำเราดูแค่7วิ10 วิ15วิอะแต่ความตั้งใจของเขาอะมันค่อนข้างสูง
เออ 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 ใช่บางครั้งคือแบบเขาใช้เวลาทั้งวันเพื่อถ่ายไม่กี่วิอะเนาะ
บางคนคือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออะต้องบอกว่านี่
อืม อ่ะ
proud to present มากเพราะว่าเป็นสามีออนไลน์ของนี่เอง <laughs> คือบอกว่า
อืม มีออนไลน์ด้วยเหรอ
เนี่ยคนนี้เป็นคนที่นี่ชอบมากพี่ว่าบีมน่าจะรู้จัก
เออ เฮ้ย
ใช่ไหม
วิมรู้จักคนจีนด้วยเหรอ
คนนี้เป็นคนที่แบบพี่ปลื้มมากแบบว่าปกติพี่จะไม่พูดว่าพี่ชอบผู้หญิงคนไหนเลยอะถูกปะแต่คนนี้คือแบบว่าฉันอยากเป็นเมียเขา
ถูก เฮ้
พี่พูดคำนี้เลยแล้วไม่ใช่เป็นทอมด้วยนะคือเป็นผู้หญิงผมยาว
ย เป็นผู้หญิงแต่อยากเป็นเมียเขา
ใช่
ต้องดูแล้วแหละ
พร้อมยังเขินจังเลยอ่ะไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นผัวนี่เลยอ่ะ
เอ้ย ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
พร้อมนะ
อุ้ยคนนี้
อีกรอบไหม อาจจะยังงงอยู่
คนนี้รู้จัก เบสส่งมาให้บีมบ่อยมาก <laughs> challenge กู challenge กู
คลิปนี้อยากให้บีมได้ดูแล้วก็ให้ผู้หญิงหลายๆคนได้ดูเพราะคลิปนี้มันทำให้เรารู้ว่าเราสามารถสวยในแบบของเราได้แล้วก็
ถ้าเราดูแลตัวเองดีใช่
ใช่ อ่ะพร้อมนะดูนะ
I want your satisfaction.
1, 2, 3, 4.
是谁的眼神锁定我？这把咬一口这苹果，这是从力量。
คนเดียวกันเหรอ
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
มันไม่เหมือนคนเดียวกันเลยอะจริงๆอะต้องให้อาร์มดูอาร์มมาหลังกล้อง
อ่ะ
เพราะอาร์มเป็นผู้ชาย อาร์มจะตกใจกับสิ่งนี้ แล้วคือเขาจะเล่นเขาไม่เล่นให้กล้องเห็นด้วยนะเขาเล่นให้เราเห็น
หาปืนแล้วอ่ะ
มึงอย่าเล่น
พี่เป็นเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนไอเนี่ย A E I O U อ่ะ
อ๋อ
1, 2, 3, 4.
เฮ้ยน้องจู
มันนึกไม่ถึงมันเปลี่ยนมากแล้วแบบมันว้าวอะเพราะว่าวันนี้บีมอยากมาดูคลิปแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ว้าวมากตื่นเต้นตื่นเต้น
เปลี่ยนมากเลยเนาะ อืม แล้วพี่ว่าคลิปเนี้ยบีมต้อง
จริงเหรอ
พอไหม
I don't know what you heard about me.
มันไวเกินไป
เออมันไหวมัน
บีมตอนแรกบีมเตรียมจะกรี๊ดแล้วนะบีมคิด
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
Oh my god
เกินไปงั้นเรามาลองดูคลิปนี้กันดีกว่าพร้อมนะ
I don't know what you heard about me.
ว้าว อันเนี้ยแหละชอบมากแบบนี้คือชอบมาก ดีอ่ะมาแล้วค่ะทุกคน
จะให้บีมสั่ง
เสื้อพี่เบสเยอะมาก
ไปลืมว่าจะกองไหนเนี่ย
ชอบชุดนี้ ชุดนี้คือเป็นแบบ taste บีมเลย เพราะว่าบีมเป็นคนชอบใส่เดรสชุดเดียว อันนี้เบสซื้อมาจากไหน
น่าจะ SHEIN มั้ง
อ๋อแบรนด์
ใช่
SHEIN
ใช่เพราะว่า SHEIN น่ะเสื้อผ้าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าแฟชั่นเนาะแล้วราคามันก็ไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ไงมันเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ที่แบบว่าเราไม่สามารถไปไหนได้ใช่ปะ
อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็ SHEIN ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันราคาถูกไงเวลาพี่ซื้อมาพี่ก็ซื้อมาพร้อมๆกันทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าสายแฟชั่นหลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะ
อุ้ย ได้เนี่ยเสื้อผ้าเขาดู match กับอะไรก็ดูสวยไปหมดเลยค่ะทุกคนดู
ใช่
เก๋เนาะ
เออเก๋มาก
อืม แล้วเนื้อผ้าเขาแบบว่าโอเคอยู่นะแบบไม่ได้ก็เลยก็ล่า
ดูดิ เนี่ยเอ้ย คือมันได้นะ วันนี้บีมจะทำคอนเทนต์แบบเปลี่ยนลุคสวยๆปังๆ เดี๋ยวให้เบสเป็นคน match ชุดให้บีมหน่อย
ได้
จากเสื้อผ้า SHEIN ที่เบสมีก็ได้
ได
โอ้เคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปแรกกันเลยจ้า ทุกคน ตอนนี้บิมก็ทำคอนเทนต์เสร็จแล้วนะคะ ชุดนี้คือแบบ match กับอะไรก็สวย อะไร
พี่ตัดเสร็จแล้ว
ดูดูดู
เรามาดูกันว่า
ฉันจะได้เป็นดาราจีนแล้ว
เน็ตไอดอลจีนกับเน็ตไอดอลไทยอ่ะ อันไหนมันจะแน่กว่ากันปะปะแก
เราต้องดูว่าบีมมีแววหรือเปล่านะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าบีมมีแววพรุ่งนี้บีมจองตั๋วเลย
เออใช่ ต้องตัวไปไหน
ไปประเทศจีน
ไปทำไมไปกัน
เรามาดูกันดีกว่าว่า
ดูแล้วห้ามช็อกนะ
ได้ค่ะ
เราจะมาดูของใครก่อนพี่ทำมา3คลิป มีเบสเดี่ยว บีมเดี่ยว แล้วก็คู่
เอาบีมก่อน
เอาบีมก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวพี่ให้ดูของพี่ก่อนดีกว่า เพราะว่าพี่เขิน มันต้องเอาอันแบบไม่ค่อยสวยไว้ก่อน
โอเคโอเคได้
พี่จะบอกว่าพี่ตัดของบีมบอกว่าสวยมาก
จริงเหรอ
สวยมากจริงๆ สวยมากจริงๆ
แต่บีมขอชุดเบสได้ปะ
ได้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
แต่มันสวยแบบ มันใส่ได้ทุกเทศกาล มัน match สวย
เพราะยังไงก็เป็นสายฝออยู่แล้วเราอะ
สายฝอ
<laughs> สายขอ
อ๋อ
พร้อมนะ 1 2
I don't know what you heard about me.
อุ้ยจึ้งมาก จึ้งมาก
มาไวไปไว
อ่ะของบีมเลย
เอา
ชุดที่เบสใส่ชุดนี้จะเป็นชุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ดูมันสวยมากๆเลยนะบีม
แบบบีมชอบอะไรแบบนี้แหละ คือมันแอบเซ็กซี่
บีมจำได้ไหมว่าบีมใส่ชุดไหน
จำไม่ได้ เปลี่ยนหลายชุดมาก
I want your satisfaction.
1, 2, 3, 4.
是谁的眼神锁定我？这怕咬一口这苹果，这是从你的爱生。
ได้
ได้ไหม
มาก
มันได้ไหมแกมันได้ไหมแก
มันได้มา ก แล้วเหมือนสาวจีนเลยนะ
เหมือนไหม
ว่าจุ้งจึงชุบปะ
โอ้对对对对对
เอามาเจมมาได้ ชุดบีมก็บีมใส่เป็นชุดนี้เลยค่ะเป็นเซตนี้เลย
ใช่ชุดนี้ก็สวย
เซตนี้น่ารักมาก
เนี่ยแล้วมันมาคู่กับหมวกด้วยเนี่ยดูดิใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่เป็นเซตนี้
สายแบบว่าใส่เกาสายกระโปรงสายแบบว่าสกอตเนี่ยต้องตำเลยนะชุดเนี้ยเนาะ
อ่ะเบสถืออันนี้ ใช่ตอนแรกคือบีมอ่ะไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้บีมเพิ่งมาลอง มาขอดูคลิป
ชุดสุดท้ายเป็น
สุดท้ายพี่จะบอกว่าทุกคนห้ามพลาดเลย เพราะว่า
ห้ามพลาด
บีมมีการเปลี่ยนลุคที่แบบว้าว
มิวรู้ได้ไงอ่ะ
แบบว้าวอย่างเงี้ยรู้สิก็ฉันถ่ายกับเธอฉันถ่ายกับเธอ ขอคลิปไปลงช่องทางตัวเองได้ไหม
ช่องไหน
ช่อง Little Beam 39 อ่ะ
<laughs> ได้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 พร้อมนะพร้อมนะพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมนะพร้อมนะ
ได้ อุ๊ย
ฝรั่งเตี้ยที่ไหนวะเนี่ย
ทุกค
อะไรนะเกนเด้หรือเปล่า
น อ่ะงงว่าหัวบีมมาจากไหนใช่ไหมนี่จ้านี่วิกของ SHEIN เหมือนกันนะคะทุกคนไม่คิดว่าตัวเองจะใส่วิกแล้วจะดูสวยขนาดนี้ใช่
ซีมีทุกอย่างจริงๆ
บีมตอนบีมใส่วิกอะบีมถอดมาบีมคิดว่าบีมผมร่วงแล้วนะคือซึมซับไปแล้วว่าตัวเองเป็นคนผมดกอะ
คือต่อให้บีมเป็นคนแต่งตัวแบบว่าไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยบีมสามารถแบบว่า
แมทช์กันได้
หลับตาเคาะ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 ไปอย่างเงี้ยเพราะว่า access นางอะเห็นปะ
อ๋อ
เนี่ยนางจะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักแล้วราคามันไม่ได้สูงมาก
เอาจริงป่ะ บีมแอบใส่ของพี่เบนมา
บีมไม่ได้แอบหรอกพี่เห็นอยู่แต่พี่ไม่ได้ทัก
อ๋อเหรอ
เออใช่แต่พี่ว่าเนี่ยมันเป็น access อะไรแบบว่าน่ารักน่ารักเราใส่ง่าย
หมวกที่บีมใส่ก็ไอ้นี่ปะ
อันนี้ก็ SHEIN ค่ะเดี๋ยวบีมชอบสีนี้บีมก็เลยแบบว่าจะมาขอเบส
ใช่ นี่ด้วยเหมือนกันนี่ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ถอดเลยเนาะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ถอดเลยอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบแนะนำมากดูดิ
และตอนนี้นะคะ SHEIN เขามีกิจกรรมมาให้เราเล่นด้วย
โอ
เพียง้แค่เบสหรือว่าทุกๆคนเนี่ยไปกดติดตามนะคะ @shein_thailand นะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกช่วงเวลาที่น่าจดจำในปี
ในปี 2021 นะคะพร้อมกับแท็กเพื่อน
ค่ะแล้ว
3 คน
เบสจะแท็กใคร
มีอีท <laughs> มีป้อม มีบีม
แล้วก็นั่นแหละแท็กเพื่อนทั้ง3คนพร้อมแชร์โพสต์นี้นะคะคุณจะได้ของรางวัลมูลค่า
3,000 บาทค่ะ
จำนวน
จำนวน 3 ท่าน
3 รางวัลค่ะแบบจุกๆไปเลย
นี่ไง เราก็มาแบ่งสลับกันแท็กไง
แต่เราต้องแบบคิดถึงช่วงเวลาดีๆก่อนเพราะว่าเราไม่ค่อยมีช่วงเวลาดีๆ
โอ้ปีนี้ยากเลยอ่ะ
แต่ว่าสามคนต้องอยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยนะ
แต่ว่า3คนนั้นคือเราต้องอยู่ในช่วงเวลาดีๆด้วยกัน
เล่นได้ถึงวันไหน
เขาเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยแหละวันที่คลิป on air ไปตั้งแต่วันจนถึง15พฤศจิกายน
โอ้ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะนะคะ เรามาร่วมสนุกกัน
ใช่ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้บิงกับพี่เบสก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง littlebeam Channel ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
ไปดูคลิปสั้นที่ไหน
ไปดูคลิปสั้นที่ TikTok ใครเดีย
บีม TikTok บีม
ได้ TikTok บีมโอเคค่ะอย่าลืมไปกด
อย่าลืมไปดูคลิปสั้นที่ TikTok ของน้องบีมนะคะ ทัศนาวัน1112นะคะ ฝากด้วยนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย